สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปพิเศษครับคลิปสำคัญพระราหูย้าย17 ตุลา 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ราหูเข้าจุดมรณะนั่นก็คือภพมรณะในดวงชะตามีทั้งดีและร้ายครับอย่าเพิ่งตกอกตกใจนะทำอะไรเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะสำหรับการย้ายครั้งนี้ของราหู เป็นเวลา18 เดือนเต็มๆนะครับ ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณครับครูเซ็ตยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ต29 บาทเท่านั้นนะครับหาซื้อง่ายครับตาม 7-Eleven และก็ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ ทุกที่หาง่ายแล้ว ราหูเนี่ยชอบของดำนี่ย้อมผมรอเลยนะ ย้อมผมเป็นสีดำสีน้ำตาลช็อกโกแลตนี่นะโอ้โหเรียกว่าเขาเรียกว่ารับพระราหูได้อย่างดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก่อนจะรับชมคลิปฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามอย่าลืมใส่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ อ่ะพระราหูเนี่ยเป็นเงาเป็นจุดตัด เส้นระนาบระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ สรุปความง่ายๆราหูคือเงาของโลก นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น dark side ของโลกเรานั่นแหละ เข้าใจไหมงั้นพระราหูเนี่ยก็จะเกี่ยวกับคำว่ามัวเมาทายราหู แต่จริงๆแล้วคำว่ามัวเมา นะมันไม่ใช่แบบเมาหนักเมาเละเทะไม่ใช่มัวเมาในอะไรมันอยู่ที่ตัวเราตัวท่าน บางคนมัวเมาในศาสนามัวเมาในวิชาการ ก็เป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจค้นคว้า ไม่ได้ไม่เลิกพระราหูเนี่ยใครที่พระราหูเด่นๆในดวงเนี่ยจะเป็นคนที่มุ่งมั่นและก็เป็นเอกอุ ในเรื่องของ ทางสายที่ท่านเป็น ใช่ไหมเพราะเป็นคนที่ขยันตั้งใจไม่ได้ไม่เลิกเนี่ยราหูเป็นพวกชอบเอาชนะ เป็นลักษณะแบบนี้งั้นราหูก็มีทั้งดีทั้งร้ายครับ ดาวพระราหูสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ นะดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ คำว่าคู่ ไม่ใช่แค่สามีภรรยาคนรัก หมายถึงคู่ตรงข้าม ศัตรูก็แปลว่าคู่นะ อริไม่ได้แปลว่าศัตรู ศัตรูเนี่ยคือปัตตนิ คำว่าปัตตนิแปลว่าฝั่งตรงข้ามสำหรับเรานะคนที่อยู่กับเราก็คือคู่ปัตตนิของเราอันนั้นแน่นอนสามีภรรยา นะคนใกล้ชิดคนที่ทำงานด้วยกันเจ้านายกับลูกน้องลูกศิษย์กับอาจารย์ คนขายกับคนซื้อเนี่ยปัตตนิทั้งนั้น งั้นปัตตนิมรณะเนี่ยดาวเจ้าเรือนปัตตนิใช่ไหมพระราหู มาอยู่ภพมรณะ ทีนี้พระราหูเนี่ยเวลาเขาเดินเนี่ยเขาเดินไม่เหมือนดาวอื่นดาวอื่นเนี่ยเขาจะเดิน เป็นอุตราวัฏอย่างนี้ นะทวนเข็มนาฬิกาแต่พระราหูกับพระเกศจะเดินตามเข็มนาฬิกา งั้นพระราหูก็จะย้ายจากราศีเมษครับ ในวันที่17ตุลาคม2566ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ย้ายเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเป็น ภพมรณะของท่านดังที่ได้แจ้งให้ทราบ ฉะนั้น มัน 50-50 จะบอกว่าร้าย 100% เลยไม่ใช่ แน่นอนครับคำว่าปัตตนิมรณะถ้าเรามองแต่ในเรื่องของคู่ครอง ก็ต้องบอกว่า คำทำนายที่ออกไปก็อาจจะไม่ดีนัก ปัตตนิมรณะแปลว่าต้องห่างไกลเดินทางไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่ง ทีนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นสามีภรรยาของเราอย่างเดียวนี่ ถูกไหม บางครั้งโอเคมันอาจจะต้อง เดินทางไกล ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลิกลาหย่าร้างกัน อาจจะต้องมีเหตุจำเป็น ท่านที่เป็น ราชการอยู่ในระดับเขาเรียกว่าผู้บริหารมีโอกาสในการย้ายกรมกรองย้าย สถานที่ใครที่เป็นหัวหน้าระดับอำเภอระดับจังหวัด มีโอกาส นะมีโอกาสสลับที่ต้องห่างไกลต้องอะไรเป็นลักษณะเนี้ยอันเนี้ย ลักษณะของมรณะ เดินทางห่างจากคู่ หรือตัวเราไม่ไปคู่ไปเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ ทีนี้เมื่อปัตตนิมรณะไม่ได้แปลว่าต้องจากคู่ครองสามีภรรยาอย่างเดียวไอ้ศัตรูคู่แค้น มันก็ไปด้วยเข้าใจไหม มันก็จากเราไปด้วย ฉะนั้นเขาเรียกว่าในดีมีร้ายในร้ายก็มีดี นะครับทีนี้พระราหูดวงเดียวก็ยังไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่ากำหนดดวงชะตาของท่านในภาพรวม มันก็ต้องมีดาวอื่นที่เข้ามาสัมพันธ์ ซึ่งผมจะยกตัวอย่างดาวใหญ่ๆเท่านั้น นั่นคือดาวพระอาทิตย์นะดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวพฤหัสคือดาวรายปี1ปีย้าย1ราศี พระราหู1ปีครึ่งหรือว่า18เดือน พระเสาร์เนี่ย2 ปีครึ่งเลยฉะนั้นถือว่าเป็นดาวใหญ่เพราะวงโคจรกว้างไกล นะครับส่วนดาวอาทิตย์เนี่ยก็เรียกว่าเป็นดาวรายเดือนก็มีผลต่อเดือนนั้นเดือนนี้นะครับงั้นก็เอาดาวอาทิตย์มาประกอบด้วย ซึ่งเราแยกคลิปให้ ดวงรายเดือนเนี่ยมีอยู่แล้วนะซึ่งจะทำนายดาวทั้ง10ดวงใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราเอาเน้นแบบว่าภาพรวม18เดือนนับจากเนี้ยจากที่ พระราหูย้ายเนี่ยจะเป็นอย่างไร พระราหูย้ายเข้าเรือนมรณะอปัตตนิมรณะความหมายบอกไปแล้วเนาะ นะมีโอกาสห่างไกล ทั้งคู่ครองคนรัก ทั้งเขาเรียกว่า คนที่เคยชินอยู่ด้วยกันเก่าๆแก่ๆนะบางคนเปิดกิจการใหม่ย้ายร้านไปที่อื่นอย่างเงี้ยไอ้ลูกค้าเก่าก็เป็นไงไม่ได้ตามไปก็ต้องไปหาลูกค้าใหม่ก็เป็นลักษณะแบบนี้ได้เพื่อนร่วมงานเก่าก็ไม่ได้เจอแล้วเจ้านายเก่าก็ไม่ได้เจอแล้วลูกน้องเก่าก็ไม่ได้เจอแล้ว ก็ต้องไปเริ่มใหม่ ทีนี้ก็อย่างที่บอกครับเราก็ต้องเอาดาวอื่นเข้ามาผสม ให้เกิดความหมายในการทำนายชะตาชีวิต เริ่มจากดาวพระเสาร์ครับเพราะพระเสาร์กับพระราหูเป็นคู่มิตรแก่กัน พระเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ อริมาอยู่ภพปัตตนิอันเนี้ยไม่ดีเขาเรียกว่าดาวไม่ดีเข้าสู่เรือน ดี นะ ส่วนดาวราหูของท่านคือดาวดีนะในดวงชะตาพื้นดวงชะตาเดิมของชาวลัคนาราศีสิงห์พระราหูถือว่าเป็นดาวดีเพราะเป็นดาวภพที่ดีครับ ภพปัตตนิเป็นภพที่ดี เป็นภพแกนหลักของชีวิตนั่นคือภพที่1ตนุคือตัวตนภพที่4พันธุหลักทรัพย์ญาติพี่น้องภพที่7คู่ครอง นะ ภพที่10การงาน สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อันนี้ถือว่าโอเค ปัตตนิมรณะ อลิมาปัตตนิปัตตนิแปลว่ามรณะแปลว่าอะไรไอ้ปัญหาที่ท่านเจอที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2565 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ยกมือ กดเลข7มาเลย ใครที่ลัคนาราศีสิงห์ตั้งแต่ปี 2565 ช่วงเดือนมีนาคม 2565 ที่ผ่านมารู้สึกปัญหาในชีวิตมันชัดเจนเหลือเกิน <laughs> จากที่เคยแบบเรื่อยๆมาเรียงๆเนี่ยรู้สึกโอ๊ยปัญหาทำไมมันงานมันเข้าเยอะ นะปัญหาเหนื่อยหนักอุปสรรค ถึงแม้ว่าจะแก้ไขผ่านไปได้เป็นเปราะๆเป็นเรื่องเป็นราว แต่ปัญหามันก็ไม่หยุดหย่อนเป็นไหมเพราะว่าดาวอลิมันเข้าเรือนปัตตานีมันเล็งลัคนาเนี่ย และดาวเสาร์เนี่ย เล็งลักก็เป็นพินทุบาท พินทุบาทแปลว่าไม่ดีครับโทษแท้ประเหินหิน ประเหินหินคืออะไรแบกหิน นะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นเดอะแบกมา เกือบจะ2 ปีแล้ว เกือบจะ2 ปีแล้วราศีสิงห์เนี่ยนะเป็นเดอะแบกเลยแบกทุกปัญหาแบกภาระ ซึ่งตรงนี้แหละพระราหูจะเข้ามาช่วย เรื่องร้ายมีเรื่องดีก็มีเหมือนกัน พระราหูช่วยได้ยังไงเพราะว่าดาวเสาร์เขาอยู่บ้านใคร บ้านราหู อริมาปัตตนิแสดงว่าอุปสรรคปัญหาเรื่องราวต่างๆการแก้ไขการต่อสู้การแข่งขันมันเผชิญหน้ากับท่าน แต่พอดาวเจ้าเรือนปัตตนินั้นไปมรณะแปลว่าไอ้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันถูกดึงไปตกมรณะไง มันจบ ปัญหาที่มันคาราคาซังที่มันเหนื่อยหนักที่มันแก้ไม่ตกมันรู้สึกโอ้โหรับผิดชอบเยอะเหนื่อยหนักเหลือเกินมันจบ ซึ่ง คำว่าจบเนี่ยแล้วแต่คน อยู่ที่ท่านพิจารณาว่าการดำเนินชีวิตของท่านเนี่ยแต่ละคนมันหลากหลาย มันไม่เหมือนกันไง ปัญหาจบจบเพราะอะไรจบเพราะ กูโดนย้ายกูโดนเด้ง จบเพราะไอ้ศัตรูไอ้ปัญหาไอ้คนที่มีปัญหากับเรามันเด้งไป มันย้ายไปมันเกษียณไป มันลาออกไป นะไม่เราก็เขาอ่ะมันต้องมีฝ่ายหนึ่งไปอ่ะ เข้าใจไหม ฉะนั้น นอกจาก เขาเรียกว่าจากคู่ครองคนรักและไอ้ศัตรูคู่อาฆาตมันก็จากไปด้วย เนี่ยเห็นไหมมันแล้วแต่คนบางคน ถ้าเป็นเรื่องของการจากคู่ครองคนรัก มันก็มีความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับอันนี้ก็ต้อง ยอมรับ อาจ ดวงไหนหนักๆก็ถึงขั้นเลิกลาอันนี้ก็ต้องขออนุญาตพูดตรงๆ ไม่ได้เป็นการ กล่าวหาหรือแช่งกันนะ ใครที่พื้นดวงเดิมมันหนักหนาสาหัสเกี่ยวกับเสาราหูเนี่ย อันเนี้ยรอดยาก แต่ถ้าใครที่ดาวเสาราหูเดิมในดวงชะตาให้คุณเนี่ย อันเนี้ยมันจะกลับกลายเป็นว่าไอ้ปัญหาที่แบกรับมาเนี่ยมันจบ หรือสิ่งที่อาจจะคู่ครองคนรักนี่แหละแต่มันก็อยู่กันแบบ ไม่ค่อยแฮปปี้ไม่ค่อยดีเนี่ยมันก็จบมันเลิกลากันไปพูดง่ายว่าเจ็บแต่จบ ถึงจะจบก็เจ็บ <laughs> นะ แต่เจ็บแล้วหายแล้วเดี๋ยวมันชีวิตมันจะเริ่มใหม่มันก็ต้องเดินหน้า เอาง่ายๆว่าอะไรที่มันคาราคาซังเรื่องไม่ดีที่ผ่านมา มันก็เละเทะไปด้วยกันมันก็ตกมรณะไปด้วยกัน ฉะนั้นพูดในภาพรวม ลัคนาราศีสิงห์ ท่านเป็นยังไงท่านมันตรงไหมกับเรื่องงานที่ท่านเผชิญอยู่มีแววจะได้ แยกย้ายกันไป นะทั้งคู่มิตรทั้งคู่ศัตรูทั้งอะไรเนี่ยมันจะแยกย้ายกันไปเนี่ย ถ้ามันมีแววเนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้น มีโอกาสสูงครับปัญหาที่คาราคาซัง ไม่กินเส้นกินแหนงแคลงใจกันมานานเนี่ยมันจะจบแต่มันจะจบแบบไหนเราไปเขาไป ไม่เหมือนกัน แต่ละคนไม่เหมือนกันและลักษณะแบบนี้ แต่มันก็เป็นการดีอย่างที่บอกครับทั้งดีทั้งร้ายครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเคทีนี้เราก็ต้องตามต่อมันยังไม่จบ บอกอาจารย์พูดอย่างนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแล้วผมจะไปทางไหนใช่ไหมอ่ะพระราหูเข้าบ้านใคร เข้าบ้านดาวพฤหัส อย่าลืมนะเสาร์เข้าบ้านราหูฉะนั้นเสาร์เนี่ยไอ้ที่มันเล่นงานเราอยู่เนี่ยก็ถูกราหูกำกับแล้ว พอราหูกำกับราหูมันไปมรณะมันดึงดาวเสาร์ไปมรณะด้วย อย่างที่บอกอ่ะมันดึงศัตรูมันดึงอุปสรรคมันดึงปัญหาไปตกมรณะด้วยกัน ก็แสดงว่าปัญหาอุปสรรคที่ท่านจะเจอเนี่ยมันจบลง ถามว่ายังมีอยู่ไหมมันก็ยังมีอยู่ไปที่ใหม่ เดี๋ยวมันก็ต้องไปมีศัตรูใหม่แต่มันก็จะเบาลง มันจะไม่รุนแรงเพราะเมื่อไหร่ที่มันมีดาวเสาร์มาเล็งปุ๊บราหูมันก็ดึงไปราหูมันก็ดึงไป เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็อีกไม่นานครับปีหน้าเดี๋ยวดาวเสาร์ก็ย้ายตามพระราหูไปแล้ว นะดาวเสาร์เดี๋ยวมันก็ย้ายตามพระราหูไปกอดกันอยู่ตรงนี้ อันนั้นสบายใจได้อันนี้จบแบบถาวรนะ อ่ะทีนี้พระราหูเข้าสู่ภพมรณะซึ่งเป็น ดาวพฤหัสเป็นเจ้าบ้าน ดาวพฤหัสเป็นเจ้าบ้านตอนนี้ดาวพฤหัสเป็น อยู่ภพที่9ครับได้ตำแหน่งราชาโชคอ้าวเท่ากับพระราหูเนี่ยอยู่บ้านของดาวที่เป็นราชาโชค พฤหัสเปรียบเสมือนครูอาจารย์ราหูก็เหมือนกับเด็กดื้อเด็กซน บางคนใช้คำรุนแรงโจรเข้าบ้านพระ ก็ได้ครับตีความแบบนั้นได้เพราะราหูเป็นไงแคล่วคล่องว่องไว สไตล์แบบใช่ไหม เจ้าเล่ห์เพทุบายเหมือนโจรลักษณะแบบนั้นน่ะเข้าบ้านพระ พระก็คือพระฤหัส อบรมสั่งสอน พระราหูอยู่ในเรือนพฤหัสก็จะเขาเรียกว่าอะไร ได้รับการอบรมบ่มนิสัยดังตำนานอสุรินทราหู อยากจะเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นะ ต้องการจะลองดีนิดๆนะบอกโหทำไมมนุษย์ ได้ข่าวช่วงนี้ มนุษย์นับถือสมณะโคดมเหลือเกิน เลยอยากจะลองพิสูจน์ดูนะทีนี้ราหูอสุรินราหูเนี่ยเป็นยักษ์พอเป็นยักษ์ปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ หมิ่นน่ะเขาได้คำว่าหมิ่นไหม แหมจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยตัวกระจิตริดเราเป็นยักษ์ร่างกายใหญ่โต ถ้าจะไปเดี๋ยวก็จะตกอกตกใจต้องแปลงกายให้ตัวเล็กๆนะจะได้ ไปพบได้พระอสุรินทราหูก็ ลองดีเลย นะหดตัวลงมาแล้วก็เดินมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทีนี้พระพุทธเจ้าเป็นไง ท่านอย่างรู้ใช่ไหมท่านอย่างรู้ ท่านก็เลย ปางไสยาสน์หรือที่เรียกว่าปางโปรดอสุรินทราหู ท่านก็นอนเป็นสิงหบัญชรแล้วก็ เนรมิตร่างกายให้ใหญ่โต พระราหูเดินเข้ามาก็ตกใจโอ้โหพระพุทธเจ้า เคยไปไหมพระนอนองค์ใหญ่ๆนั่นแหละก็เปรียบเสมือนตัวเรานั้นเป็นอะไร เป็นราหูเป็นอสุรินทราหู นี่ก็คือที่มาของการสร้างพระพุทธรูปนอนที่ใหญ่ๆตามที่ต่างๆสิงห์บุรีพระนอนจักรีนะพระพุทธไสยาสน์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามวัดโพใครได้มีโอกาสไปก็ลองไปดูวัดราชโอรสก็มีวิหารพระนอนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ พระอสุรินทราหูไปพระพุทธเจ้าอ้าวพระพุทธเจ้าตัวใหญ่แบบนี้แหมอย่างนี้ก็คุยกันได้เนี่ย อสุรินทราหูก็เนรมิตร่างกายเป็นไงให้ใหญ่โตขึ้นไปเดี๋ยวจะใหญ่ให้แซงเลยทีเนี้ยเอาละเริ่มลองของ ปรากฏว่าเนรมิตตัวเองเสร็จ แหงนมองขึ้นไป พระพุทธเจ้าก็เป็นไงก็ใหญ่กว่าเดิมอีกใหญ่ใหญ่ใหญ่จนกระทั่งแบบสู้ไม่ไหวแล้ว นะเมื่อ ลดทิฏฐิมานะลงไป พระพุทธเจ้าก็สั่งสอนเทศนา นะแล้วก็ ให้เขาเรียกว่าให้พรพร้อมกับทำนาย ว่า อสุรินทราหูอนาคตต่อไป อาจจะได้สำเร็จ มรรคผล เป็น บ้าง ถ้าเป็นมหายานเนี่ยเขาก็บอกว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ ถ้าเป็น เถรวาทเขามองว่าอาจจะได้เป็นอรหันต์ นะเป็นอรหันต์หรือเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าได้ในอนาคต นะเป็นลักษณะแบบนี้ นะก็พูดง่ายๆครับการที่พระราหูเข้าเรือนพฤหัสเท่ากับ เป็นการลดตัวตนเป็นการลดความอีโก้ของตัวเองลงมา ฉะนั้น ถึงได้ พาดหัวคลิปไว้ว่าคิดอ่านทำอะไรปลอดภัยไว้ก่อน นะงั้นลัคนาราศีสิงห์ตัวท่านนะเป็นผู้นำ ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ ยิ่งใหญ่ นะ ข้อเสียก็คือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ฟังใคร นะเป็นลักษณะแบบนี้นี้ราหูเข้ามาแบบนี้มันก็เป็นปริศนาธรรมให้ท่านนั้นอาจจะต้องลด ความมุ่งมั่นตั้งใจนะถ้าคิดอ่านทำในสิ่งที่ถูกที่ควรที่ชอบ ทั้งชอบโดยธรรมชอบโดยกฎหมาย ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเกิดว่าทำไปโดยเขาเรียกว่าโมหะจริต โทสะจริต ก็จะ มีปัญหาตามมางั้นพระราหูก็เหมือนกับบอกใบ้ว่า ลดตัวตนนะแล้วลดตัวตนอย่าไปยุ่งกับใครทำอะไรก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะอย่าไปมีปัญหาให้มันเรื่องวุ่นเรื่องวายนะครับทีนี้พระราหูเข้าเรือนพฤหัสก็อย่างที่บอกก็เหมือนกับได้รับการอบรมจากพระจากครูอาจารย์ พฤหัสราชาโชคนี่และก็อยู่ในภพที่9เขาเรียกว่าธรรมเกณฑ์เห็นไหม ธรรมเกณฑ์เนี่ยส่งผลดีต่อดวงชะตา และในช่วงเดือนตุลาพระราหูย้ายวันที่17นะพระอาทิตย์เนี่ยช่วงกลางเดือนตุลาเนี่ยก็เข้าสู่ราศีตุลเช่นเดียวกัน พระอาทิตย์ดาวตัวตนของท่าน เล็งกับดาวพฤหัสทำให้ดาวพฤหัสนั้นเพ็ญ เมื่อดาวพฤหัสเพ็ญแล้วก็เป็นราชาโชค ก็จะดึงพระราหูให้ดีไปด้วย แล้วพระราหูก็จะดึงเสาให้ดีไปด้วยนะดีทั้งกระดานเห็นไหมฟังก์ชันมันทำงานครบกันดาวสามดวงเขาเรียกว่าดาวตรีเทพ ร้อยเรียงกันเห็นไหมร้อยไม่ได้ร้อยเรียงกันธรรมดาเนี่ยเสาอยู่เรือนราหูราหูอยู่เรือนพฤหัสนะพฤหัสมาอยู่ตรงนี้ เห็นไหมก็พฤหัสก็รับผิดชอบทั้งหมด พฤหัสก็เป็นราชาโชคก็มีกำลังฉะนั้นก็ดึงได้นอกจากเป็นราชาโชคแล้วยังเป็นธรรมเกณฑ์ด้วยชัดเจน และบอกใบ้ให้นิดนึงหลังจากเมษา 2567 พฤหัส จะเดินเข้าสู่ราศีพฤษภ ซึ่งจะได้ตำแหน่งดีมาก นั่นก็คือปัสสาวะองค์เกณฑ์หรือปัสสาวะทัศเกณฑ์ ปัสสาวะทัศะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศ สี่สถานเลิศแล้วยศนั้นถึงพระยาครับ รอนิดหนึ่งนะฉะนั้นราหูย้ายมา17ตุลาเนี่ยมันปรับเปลี่ยนแปลงแก้ไขอาจจะ ต้องจบสิ่งเก่าแล้วนำไปสู่สิ่งใหม่ อะไรที่มันดีหรือไม่ดี มันก็มีเกณฑ์ที่จะจบลงไปด้วยกัน แต่ท่านต้องเดินไปข้างหน้าครับ อย่าไปเสียดาย ทางข้างหน้ายังมีให้เดินยังมีให้ไปอีกยาวไกลครับ หลังเมษาก็ดีแล้ว นั้น17ตุลาจนถึงเมษาเนี่ยเป็นช่วง ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตปรับเปลี่ยนตัวตนแล้วก็ทำอะไรอย่างที่บอกผมขอเน้นว่าทำอะไรต้องปลอดภัยไม่ทะเลาะกับใครนะไม่วุ่นวายกับใครทำอะไรเสี่ยงๆก็อย่าพึ่งนะครับรอให้พ้นจังหวะดีๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะโอเคสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าในปี 2567 ชาวลัคนาราศีสิงห์จะโดดเด่นในเรื่องหน้าที่การงานที่สุดในรอบ 12 ปีเอาละสิบอกใบ้แบบนี้นะก็ต้องติดตามดวงรายเดือน นะรายสัปดาห์กันไปเรื่อยๆนะครับเราจะมาอัปเดตเพราะว่ามันจะมีดาวอื่นที่เข้ามากระทบชิ่งนะมาบวกความหมายเพิ่มกันเข้าไปอีกนะครับแต่เนี่ยเราพูดถึงพระราหูหลักใหญ่ๆก็คือนั่นแหละสิ่งดีสิ่งร้ายมันจะจบไป นะมันจะจบไป ซึ่งถ้าสิ่งดีๆมันจบไป บางครั้งมันก็อาจจะต้องเสียใจ นะแต่สิ่งร้ายๆจบไปเราก็รู้สึกดีฉะนั้นขอให้มองโลกในแง่ดีแง่ร้ายนั่นก็คือ เขาเรียกว่าอย่าจมกับความทุกข์แต่ก็ต้องไม่ประมาทต่อการใช้ชีวิตทำอะไรขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ขอขอบพระคุณท่านนะครับในการรับชมรับฟังสิ่งดีๆที่ทำนายไปขอให้เกิดขึ้นสิ่งที่แนะนำนะตั้งข้อสังเกต ขอให้นั่นท่านนำไปปรับใช้แก้ไขให้ทันท่วงทีนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากครูเซ็ตไว้ด้วยยาย้อมผมปิดผมขาวครูเซ็ต29 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และก่อนจากไปครับกราบขอบพระคุณทุกท่านช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับยังไงต้องขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ทั้งดีทั้งร้ายทำอะไรปลอดภัยไว้ก่อนขอให้โชคดีมีชัยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ